สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหารถ เอส ยู วี เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อกว้างขวางนั่งสบายเป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวแอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ Mitsubishi Pajero Sport เครื่องยนต์ สองจุดห้า เกียร์ออโต้ขับ สี่ ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่น บาท ส่งเดือนละ เก้าพัน บาทนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะลงราคาไว้ด้านล่างนะ เดี๋ยวไปดูรถรอบๆกันดีกว่า รถคันนี้น่าใช้และก็ขับดีสุดๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานเลยนะคะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะ ได้เกียร์ออโต้ได้ขับเคลื่อนสี่ล้ออีกต่างหากค่ะ คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่น บาทนะคะ น่าใช้ค่ะคันนี้ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ขับสี่ค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ของ Pioneer นะคะ เบาะสามแถวเบาะหลังพับได้นะคะ ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สภาพดีน่าใช้สุดๆเลยค่ะ เบาะพับได้อีกต่างหากนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวสภาพสวยเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ นั่งสบายกว้างมากๆเลยนะคะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้ค่ะ มีกล้องส่องถอยด้วยนะคะ นี่ค่ะด้านหลังค่ะ พับได้นะคะ เบาะนะคะ เอาไว้ขนของคุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยค่ะ เย็นทั่วถึงนะคะ สภาพดีค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะ คนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปค่ะ น่าใช้ค่ะ กว้างนั่งสบาย น่าใช้สุดๆเลยนะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลอีกต่างหากค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แอร์แบ็กคู่ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail สองจุดห้า ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอท เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดีน่าใช้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ